สวัสดีครับ ผมนายวณิช จันทร์หอมนะครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานวิสาหกิจชุมชนบ้านวังน้ำดำนะครับสำหรับวิสาหกิจชุมชนบ้านวังน้ำดำนะครับ ก็เกิดขึ้นมานะครับ เพื่อ ดำเนินกิจการท่องเที่ยวนะครับของชุมชนนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับการแปรรูปสินค้าเกษตรนะครับ ที่ชุมชนผลิตขึ้น ที่นี่นะครับก็จะปลูกผักไว้หลายชนิดด้วยกันนะครับ อาทิเช่น ผักต่างประเทศเนาะผักต่างประเทศเราก็จะมีทั้งสลัดนะครับ บีทรูทแรดิชนะครับ หรือว่าจะเคลนะครับ ก็มีนะครับ แล้วก็ผักไทยนะฮะ ต้นหอมผักชีคะน้าเห็ดหอมนะครับขึ้นช่ายแล้วก็มีนะครับ จากสถานการณ์เชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับ ที่ระบาดในปัจจุบันนะครับทำให้เราเนี่ยออกไปไหนมาไหนได้ยากลำบากขึ้นนะครับ ไม่ได้เหมือนแต่ก่อนนะฮะ ทำให้นะครับในปัจจุบันเนี่ย เราจะต้องมาสร้างความมั่นคงทางอาหารกันนะครับ วันนี้นะครับผมก็เลยมาเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาปลูกผักง่ายๆสไตล์คนเมืองกันนะครับ สำหรับการปลูกผักง่ายๆสไตล์คนเมืองนะครับ มีอยู่สองประเด็นด้วยกันนะครับ อย่างแรกนะฮะ ถ้าเราไปซื้อดินผสมสำเร็จคุณภาพสูงมาแล้วนะครับ ก็สามารถเทใส่กระถางและปลูกได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าหากซื้อดินนะครับหกถึงร้อย เจ็ดถึงร้อย หรือแปดถึงร้อย อย่างนี้นะครับ เราจะต้องมาผสมนะครับ ปุ๋ยคอกนะครับ หรือว่าปุ๋ยพืชสดก็ได้นะครับจำนวนสามกระถางแบบนี้นะครับต่อหนึ่งถุงนะครับ หนึ่งถุงผสมสามกระถางนะครับ ก่อนที่เราจะปลูกกันนะครับ เราต้องมาเตรียมเมล็ดพันธุ์ก่อน ขั้นตอนแรกนะครับ นำนะครับทิชชู่มาวางไว้บนกล่องพลาสติกนะครับ ใช้นะครับป๊อกกี้ในการฉีดพ่นลงไปนะครับ จากนั้นนะฮะเราก็จะโรยเมล็ดพันธุ์นะครับ ให้เมล็ดกระจายออกจากกันนะครับ ใช้ทิชชู่อีกแผ่นหนึ่งนะครับ ปิดหน้าลงไปนะครับ ใช้ป๊อกกี้ฉีดอีกรอบหนึ่งครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้นะครับ แล้วก็เอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นนะครับ ช่องธรรมดาเป็นเวลาหนึ่งคืน แล้วอีกวันหนึ่งค่อยนำมาปลูก ก็หลังจากที่เราบ่มมาแล้วนะครับ เป็นระยะเวลาหนึ่งคืนนะฮะ เราก็จะเริ่มการปลูกกันนะครับ เริ่มจาก การนำดินที่เราผสมแล้วนะครับ ใส่กระถางเนาะ จากนั้นนะครับนำเมล็ด ที่เราบ่มแล้วนะครับ ปลูกลงไปนะฮะ ใช้นิ้วนะครับในการกดดินลงไป ประมาณสักหนึ่งเซนก็พอนะครับ ไม่ต้องลึกนะฮะ แล้วก็วางเมล็ดลงไปนะครับ ใช้มือนะครับ ลากดินกบ ลงมานะฮะ จากนั้นนะครับเราก็ ใช้กระบวยรดน้ำนะครับ ในการลดลงไป นะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ ขอให้แค่มีความชุ่มชื้น นะฮะ เห็นไหมครับ การสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับตัวเราเองนั้นไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ดังนั้นเรามาปลูกผักให้ตัวเองทานกันเถอะครับ ปลูกผักง่ายๆสไตล์คนเมือง